หยิบหมอกหยอกกระเจียว ผาสุดแผ่นดินดินแดนสามภาค ลานหินงามรูปร่างแปลกตา นั่นคือคำที่กล่าวถึงอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
ว้าวเซอร์ไพรส์
จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ เปิดเป็นทางการแล้ว เทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มเปิดตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ซึ่งดอกกระเจียวของอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จะบานให้ท่านผู้ชมได้ชมตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมจนถึงประมาณ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ บานเต็มที่ประมาณ สอง ขอฝาก สิบ ข้อปฏิบัติก่อนเข้าอุทยานด้วยนะครับ ไม่เก็บพืชดอกไม้ สัตว์สิ่งต่างๆออกนอกอุทยาน ไม่ส่งเสียงดัง ไม่สูบบุหรี่บริเวณที่นอกเหนือจากที่กำหนดให้นะครับ ไม่นำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้ามาในอุทยาน ไม่บินโดรนก่อนได้รับอนุญาต ไม่นำโฟมหรือขยะมีพิษเข้าอุทยาน ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในอุทยาน ไม่ขีดเขียนจุดต่างๆ ช่วยกันนำขยะออกจากอุทยาน ห้ามก่อกองไฟ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ